เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ เอาก่อนเอาก่อน ขอกล้องนี้ก็กลางค่ะ ขอสั่งก่อนได้ไหมคะ
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตเทรนด์นาฬิกาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
recap ให้ฟังหน่อย
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆครับ วันนี้เป็นครั้งที่2แล้วที่ได้ร่วมงานกับ Central International Watch Fair ครับ ก็วันนี้มาแบบวันนี้เก่งใส่แบบ Grand Seiko ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่รู้สึกว่าตอนที่เห็นแบบว้าวมาก เพราะว่าสวยมากๆ เพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนที่แบบชอบนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดวงกลม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบชอบสายหนัง ใช่ครับ ชอบสายหนังมากๆ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบสามารถใส่ได้กับทุกลุคเลย แล้วเราเป็นคนที่แบบชอบของวินเทจอะไรแบบเนี้ย
เป็นคนเป็นสายคลาสสิกเลย
ใช่ คลาสสิก แต่ยังไม่มีเวลาแบบรวบรวมของ แต่แบบเวลาถ้าแบบแต่งตัวเก่งก็จะมีความกลิ่นอายของคลาสสิก มีกลิ่นอายของพ่อครูหน่อยๆอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันเหมาะ กับช่วงนี้มากๆที่เขมจิรา on อยู่ฮะ
เป็นคนสะสมด้วยไหมคะ
เป็นคนสะสมไหม อยากสะสมฮะ ใช่ จริงๆก็มี 2-3 เรือนที่แบบได้มาแล้วก็เก็บไว้อยู่ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มองหานาฬิกาอยู่ ก็พี่ๆสามารถแนะนำได้ หรือว่าพี่ๆคนไหนแบรนด์ไหนอยากจีบก็ จีบได้
ขายตรงนี้เลย
พี่ พี่แกนไซโก้ก็จีบได้ครับ ครับ
ขายตรงนี้เลย
ขายเลย ครับผม
เอาฝากงาน
แต่สวยสวยมากเพราะว่าตัวหน้าปัดเขาเป็นแบบคอนเซปต์ Moonlight ครับ ก็เป็นไม้ที่แบบทุกคนน่าจะ เคยเห็นในไซโก้หลายๆเรือน แต่อันนี้เป็นเรือนที่เป็นไม้ที่แบบ คอนเซปต์แบบกลางคืน ก็รู้สึกว่าหน้าปัดแบบเขาสวยมากครับ ใช่
ฝากงานเลยค่ะฝาก
ครับ ก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับ Central International Watch Fair นะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ มีเลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ ที่สำคัญคือแนะนำเลยนะครับ Seiko นะครับ คอลเลคชันนี้แบบสวยมากๆเลยครับ นี่
วันนี้ฉายเดี่ยว
ครับ
วันนี้ฉายเดี่ยว
ใช่ วันนี้ฉายเดี่ยวก็จริงๆก็ แอบจะเจอน้องตอนเช้าแล้วว่าน้องมีงานรับอะไรใช่ ก็บอกว่าวันนี้แบบพี่มางานนะ มาแบบมางานนาฬิกา ใช่ว่าปีที่แล้วก็มา ใช่
แล้วมีตัวไหนเล็งไว้แบบ เหมาะกับน้องไหม
จริงๆรู้สึกว่า ไซโก้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบรู้สึกว่าเข้ากับ character น้องดีฮะอย่างตัวน้ำปิงจะมี character ที่รู้สึกว่ามีความ หวานมีความแบบความเข้มแข็งอยู่ในนั้นอะไรแบบเนี้ยหน้าปัดกลมหรือว่าสายหนังก็รู้สึกว่ามันเข้ากับน้องดี ใช่
แล้วออกงานที
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะจริงๆช่วงนี้เรียกว่า balance ดีกว่า <laughs> ดูแลอาจจะยังแต่ก็พยายามแบบ นอนให้พอฮะแล้วก็พยายามดื่มน้ำทานอาหารอะไรแบบนี้ แล้วก็ balance เรื่องเวลาเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานด้วยแล้วก็ มีถ่ายเขมจิราฮะก็ยังไม่จบจริงๆอีกไม่กี่คิวก็จบแล้วครับก็น่าจะรู้สึกว่าน่าจะ balance ได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่น่าจะหนักช่วงนี้แหละเพราะว่ามันมีช่วงถ่ายแล้วก็ช่วงรับงานไปด้วย ครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศดู EP 7กับ EP 8กับของกับแฟนคลับครั้งแรก
โอ้โห จริงๆเรียกว่า EP 7ก็ทุกคนแบบเยอะแล้วอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึก happy แล้วก็มีแบบมีธีมทุกอย่างที่มันเข้ากับ EP 7มากๆเลยฮะตอนนั้นที่แบบเราคิดกันมาแล้วเราเลือกเพลงด้วยที่เหมาะกับ EP 7 EP 8ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ทุกคนน่าจะว้าวเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่ง EP ที่มีหลากหลายตัวละครเข้ามามีหลากหลาย dynamic ที่มันเปลี่ยนไปหลากหลายอารมณ์มากๆแล้วก็ มี love line มีเพลงให้ทุกคนแบบรอฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งปล่อยวันนี้ด้วย
เพราะว่าบอลเพนหรือเปล่าคะที่ทำให้ทะลุ7
2 ทุ่ม
ล้าน
อะไรนะครับ
เฟน7 ล้าน
อ่า ครับก็อาจจะใช่นะ อาจจะใช่ฮะใช่ก็ จริงๆก็ EP 9ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่อยากให้ทุกคนรอติดตาม ใช่ ทุกคนอาจจะมองว่าที่ผ่านมาขมแล้ว EP 9อาจจะขมกว่า
อันนี้ spoil
อันนี้ spoil เรียกว่าใช้แบบรสชาติแล้วกันใช้ความขม ครับผม
ก็คือจากหวานเจี๊ยบไปสู่ขมปี
ก็อาจจะมีหวานบ้างเพราะว่าฟ้าทลายโจรก็ยังหวานได้เลยใช่ครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะแฟนคลับแต่งตัวแบบสุดยอดมากมาหาวัน EP 7แล้วก็ EP 8
โอ้โห จริงๆเซอร์ไพรส์มากๆฮะทั้งพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงแฟนคลับเติ้ลเฟิร์สรวมถึงแฟนคลับแบบนักแสดงทุกคนเลยทุกคนแบบ create มากๆเรื่องการแต่งตัวอะไรแบบนี้ ใส่มาเป็นแบบเป็นเทวดาบ้างอะไรเนี้ยแต่งเป็นลำพึงบ้างอะไรเนี้ยก็รู้สึกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆที่สร้างแบบสร้างกระแสนี้ขึ้นมาแล้วก็ร่วมเล่นไปกับพวกเราทำให้มัน ทุกคนได้เห็นว่าเขมจิราแบบมีหลากหลายให้ทุกคนได้เล่น
cover เป็นพ่อครูก็
ครับ
เยอะ
ใช
ในโซเชียล
่คือเก่งอ่ะ
เริ่มมีเยอะแล้ว
ไถใช่ไหมก็จะมี cover ที่แบบเป็นพ่อครูแบบแต่งชุดมาใส่ลูกประคำอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเป็น มีพี่ๆพี่ๆต่างด้อมอะไรแบบเนี้ยก็เอาแบบพ่อครูไปเล่นกับเมนของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากที่ ขอบคุณทุกคนที่แบบเผยแพร่เขมจิราแบบ ออกไปแบบกว้างมากๆเลยครับก็
มีเห็นใครที่แบบ cover เราแล้วแบบอ๋อแบบเหมือนมากหรือแบบโดนใจ
ครับ เหมือนมากเหรอฮะก็จริงๆเยอะ <laughs> เยอะเยอะเยอะฮะอาจจะขอโทษที่จำชื่อได้ไม่หมดอะไรแบบนี้แต่ก็ <laughs> ก็ที่เก่งเลื่อนเลื่อนดูแบบเยอะเยอะมากครับก็พี่ๆใน TikTok ก็ ครับเยอะเยอะครับ
เรียกว่าดูผ่านตาของทุกคนเลย
ก็จริงๆก็มีผ่านบ้างมีกดไลค์บ้างโดยเฉพาะแบบคอนเทนต์ที่ มันเกี่ยวกับเพลงแล้วแบบมาใส่ในเพลงอะไรแบบเนี้ยเราแบบ เราจะ emotion แบบค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ยใช
พูดถึง่เพลงแล้ววันนี้มีปล่อยเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้มีปล่อยแบบเป็น OST ครับชื่อเพลงว่ามนตราก็ทุกคนน่าจะได้ฟังกันนิดนึงแล้วใช่
ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย
ซึ่ง ใช่ก็ได้พี่แอมมาแต่งอีกแล้วครับก็ขอบคุณพี่แอมด้วยครับ <laughs> ก็แต่ละเพลงคือโอ้โห แบบมันขลังจริงๆฮะใช่ก็ขอบคุณพี่แอมที่เอ็นดูมากๆก็ตั้งแต่โปรเจกต์แรกเลยจนถึงมาโปรเจกต์ที่สองพี่แอมก็ยังแบบถ่ายทอดความรู้มอบโอกาสให้ตลอดนะขอบคุณดูมันดีด้วยขอบคุณดูมันดีฮะก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าจะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจแล้วก็ว้าวครับ
OST
ถ้ายอดวิวถึง1 ล้านภายในไม่ถึง24 ชั่วโมงนี้มีเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับไหมคะ
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ จริงๆจริงๆก็มีคอนเทนต์แบบสต็อกไว้อยู่ฮะใช
เออ่
ก็อาจจะพูดตอนนี้ไม่ได้
เออ
<laughs> ครับใช่
มี OST ที่แบบจะรอออกอีกไหมคะ แบบของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยพอจะ spoil ได้ไหมแบบตอนไหน
จริงๆจริงๆก็มีของพี่เติ้ลนะมีของพี่เติ้ลที่รอปล่อยอยู่เหมือนกันครับก็ทุกคนน่าจะได้ยินมานิดนึงแล้วล่ะใช่ครับก็จริงๆมีน้องสมมุติด้วยช่วงนี้ก็ฝากทุกคนแบบ ฟังน้องสมมุติด้วยของน้ำปิงนะครับก็เป็นเพลงแรกของน้องเลยอยากให้ทุกคนแบบเอ็นดูแล้วก็ support น้องด้วยนะครับผมตอนนี้1 ล้านวิวแล้วใช่ ฝากพี่ๆทุกคนแบบ
จะมี featuring ไหมคะกับน้องน้ำปิง
ฟังด้วย อุ้ยเดี๋ยวจริงๆมีคิดเหมือนกันครับว่าแบบจะร้องกับน้องอยู่ใช่ครับ ก็รอฟังรอฟัง
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำ
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจพี่อ้ำพี่อ้ำแบบว่า
อ๋อ
<laughs> กรี๊ดอยู่ตอนนี้ลืมแล้วซีรีส์จีนนะ
ครับผม
เป็นไหวไป
ก็ขอบคุณพี่อ้ำมากๆเลยครับจริงๆก็เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ติดต่อแบบเข้ามาแล้วก็น้ำปิงบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำนะอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พี่อ้ำแบบโปรโมทให้เต็มที่เลยครับก็เดี๋ยวเจอกันวันงานครับใช่
จริงๆ
ครับ
มีความชื่นชอบพี่อ้ำอยู่แล้วหรือว่าติดตามพี่อ้ำอยู่แล้ว
ใช่จริงๆเก่ง เก่งเก่งติดตามผลงานพี่อ้ำมาตั้งแต่ เก่ง ติดตามผล ติดตามผลงานพี่อ้ำมาตลอดผลงานของพี่อ้ำเลยใช่ครับก็รู้สึกว่าอุ้ยแบบมันเป็นโอกาสที่เราไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบเด็กคนหนึ่งจะวันหนึ่งจะมาร่วมงานกับพี่ๆแบบเบอร์ใหญ่ได้อะไรแบบเนี้ยได้เจอแบบพี่ๆในวงการรู้สึกว่า เป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของเก่งมากๆก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนในวงการครับที่เอ็นดูครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนเลยก็หวังว่า งานข้างหน้าก็พี่ๆ ดาราทุกคนก็ชวนไปได้ครับไปทำงานได้
จารึกไว้ในประวัติเราได้ว่าพี่อ้ำเขาไม่เคยแบบว่าสุดแบบวีใคร
ใช่ก็
ได้มาแล้ว
ทุกวันนี้นั่งนั่งนับว่าเฮ้ยเราจะได้แบบเจอพี่ๆคนไหนบ้างที่เป็นแบบเบอร์ซูเปอร์สตาร์อะไรแบบนี้หรือคนในวงการก็ทำคอนเทนต์กันอะไรรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นช่วงที่แบบ happy มากที่ได้ทำงานแบบหลากหลายได้เจอกับทุกคนหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผลงานเพลงอะไรแบบนี้รู้สึกตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
เจอแล้วจะเขินพี่อ้ำไหมเนี่ย
ครับ
จะไปวันงานจริงจะเขินพี่อ้ำ
ก็เก่งว่า น่าจะสนุกนะฮะเพราะว่า จริงๆมีน้ำปิงอยู่ก็เก่งรู้สึกว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันที่ คอนเทนต์น่าจะเยอะมากๆทั้งน้ำปิงทั้งพี่อ้ำน่าจะแบบคุยกันสนุกใช่ใช่เดี๋ยวรอดูคอนเทนต์ที่แบบจะออกมา ครับไอ้ตอนนี้นั่งคิดแล้วเอ้ยไปเก่งน้ำปิงจะทำคอนเทนต์อะไรกับพี่อ้ำดี <laughs> ใช่ ครับ ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวฝากงานนี้หน่อยค่ะ Central International
ครับ ใช่ครับก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับงาน Central International Watch Fair นะครับก็ใครที่ชอบนาฬิกานะครับสายใช้สายสะสมนะครับก็สามารถมาดูที่นี่ได้มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์เลยนะครับผมก็ยังไงขอฝากด้วยนะครับก็ขอฝาก Grand Seiko ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคอลเลคชันที่แบบอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาเนื้อจริงๆนะครับน้องสวยมากๆนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่ามีเรื่องราวหลากหลายให้ทุกคนได้สัมผัสนะครับก็ขอฝากด้วยครับผม
ก็ฝากผลงานด้วยเลยค่ะ
ครับก็ ผลงานนะครับก็ตอนนี้เขมจิราต้องรอด EP จะ9ครับผมจะ9เข้าสู่ EP ที่9แล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากบอกต่อฝากดูฝากทำคอนเทนต์ฝาก support ทุกคนด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่คลึกครื้นมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับให้ส่งน้องให้ไปได้ไกลที่สุดเลยนะครับใช่แล้วก็ฝาก OST ทุกผลงานเพลงในเขมจิราต้องรอดด้วยครับแล้วก็ผลงานส่วนตัวด้วยฮะปีนี้มีให้รับชมแน่นอนครับ ขอบคุณครับ ครับได้
วิดีโอนะ